สู้เพื่อเธอเพื่อแผ่นดินที่แสนรักมันนานแค่ไหนรู้ไว้ไม่ หัวใจ เมื่อต้องเจอแม่น้ำเชี่ยวกรากอุปสรรคที่แสนยิ่งใหญ่จะพาเธอให้พ้นทุกภัย เช่นไร อย่าเพิ่งท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอยสองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่งดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง สิ่งที่ในวันนั้นสัญญาที่ผ่านมายังสู้ด้วยใจ ต่อให้ลมยังลุกขึ้นใหม่ ทุกครา เกิดมามีชีวิตเพื่อเธอเพื่อแผ่นดินที่แสนมีค่าจะตอบแทนจะสู้จนกว่าสิ้นใจ อย่าเพิ่งท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอยสองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆฉันพร้อมจะเป็นสะพานเพื่อให้เธอข้ามไป ปลายที่ฝัน ทุกวันต้องดีขึ้นไป ไม่ไกลหรอกนะ มองไปข้างหน้า
รักลุงตู่บ้างไหม
ทุกวัน
ผมรักคนชุมพรนะ
ต้องดีขึ้น
นะ หัวใจผมอยู่กับประชาชนทุกคน นะวันนี้เรามาเยี่ยมชุมพรใช่ไหมจ๊ะ แล้วชุมพรนี่คืออะไร อะไรนะ <laughs> ชุมพรคือประตูมุ่งสู่ภาคใต้ของเราใช่ไม่ใช่ ใช่นะ ชุมพรเนี่ยเป็นทางที่จะไปสู่ภาคใต้ใช่ไหม เออแล้ววันนี้เรามีอะไรเชื่อมมาจากกรุงเทพนครปฐมบ้างมาภาคใต้รถไฟทางคู่ มาชุมพร ปีนี้เสร็จแน่นอน แล้วที่ได้ทำไว้แล้วล่วงหน้านี่คือเตรียมระยะที่สองจากชุมพรไปสงขลาและไปปะดังเบซา จะไปไหนอีกอะต่อไปอะ อ่าเดี๋ยวเชื่อมโยงทางนี้มันมี feeder มันมีทั้งเส้นทางตรงเลยนะ นะก็จะค่อยเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะภูเก็ตภูเก็ตบนนั่นแหละ วันนี้ อยากจะบอกกับพวกเราว่าหัวใจร่างกายนายกอะอยู่กับประชาชนทุกคนนั่นแหละ นะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานายกทุ่มเทหลายๆอย่างหลายคนอาจจะทราบหลายคนจะไม่ทราบแต่เพื่อใครล่ะครับ ทำเพื่อใครทำเพื่อพวกเราทุกคน ทำเพื่อคนทั้งประเทศทำเพื่อคนชุมพรทำเพื่อคนภาคใต้ทั้งหมด และนี่คือคำสัญญาของผมลูกผู้ชายคนหนึ่ง
ทำให้คนไทยทั้งชาติ
ที่จะทำให้คนไทยทั้งชาติเนี่ยดีขึ้น แล้วในอีกสองปีข้างหน้าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นอีกขึ้นไปอีก นะครับเพราะนั้นวันนี้ที่ผมบอกแล้วว่าวันนี้มาในฐานะนักการเมือง มาในฐานะเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติ หัวหน้าพรรคพูดไปแล้วนะสสอะไรต่างก็พูดไปหมดแล้วล่ะเลขาพรรคก็พูดไปแล้ว นะทีมงานก็พูดไปหมดแล้ว ผมยังนึกอยู่ว่าผมจะพูดอะไรต่อเนี่ย พอก็พูดไปหมดแล้ว รักคนชุมพร รักคนชุมพรทุก ทุกช่วงวัยเด็ก เด็กเยาวชนผู้ใหญ่คนชรา นะ ตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานที่นี่นะ ก่อนหน้านี้จนถึงวันนี้เนี่ยผมไม่เคยไม่เคยลืมคำสัญญาที่ผมสัญญากับตัวผมเองว่าผมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศของไทยของเราไปภายในวันข้างหน้าให้เร็วที่สุดเพื่อใครครับ เพื่อประชาชนแล้วเพื่อใครอีก อนาคตของประเทศไทยแล้วใครอีกลูกหลานของท่าน พูดทักทายพวกเราแล้วนะ
อ่า นอกจากนี้เนี่ยลุงตู่ก็ยังพูดว่า
รักลุงตู่บางไม้ ผมรักคนชุมพรนะ นะ หัวใจผมอยู่กับประชาชนทุกคน นะวันนี้เรามาเยี่ยมชุมพรใช่ไหมจ๊ะ แล้วชุมพรนี่คืออะไร อะไรนะ <laughs> ชุมพรคือประตูมุ่งสู่ภาคใต้ของเราใช่ไม่ใช่ ใช่นะ ชุมพรเนี่ยเป็นทางที่จะไปสู่ภาคใต้ใช่ไหม เออ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Health Me with ที่ออดรายการที่จะนำสาระความรู้ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยมาแนะนำให้เพื่อนๆไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างมีสุขภาพอนามัยที่ดีค่ะ สถานการณ์ไฟไหม้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยผู้ที่ประสบเหตุนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ ที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นข่าวคราวของเหตุการณ์ไฟไหม้ หรือว่าการเกิดเพลิงไหม้อยู่บ่อยครั้ง
ต้องทำอย่างไร เพื่อประเทศไทยต้องทำอย่างไร
ซึ่งแต่ละครั้งนะคะก็จะเกิดความสูญเสียต่อทรัพย์สินและก็ผืนป่ามากน้อยต่างกันออกไปค่ะ
ไม่ซ้ำเดิม
วันนี้ค่ะเราก็เลยนำวิธีการเอาตัวรอดจากไฟไหม้มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ
คำตอบอยู่ในใจ คิดให้ดี
หนึ่ง ตั้งสติไม่ตื่นตระหนกและประเมินสถานการณ์ในเบื้องต้น
ที่กินที่นอน แผ่นดินของเราสร้างตัวขึ้นมา
สอง หากพบว่ามีประกายไฟหรือเกิดควันไฟ
ก็คือที่นี้
ทำให้แน่ใจว่าเกิดไฟไหม้
เส้น
ของผมเป็นจ่าเผ่า
ขนาดใหญ่ ให้รีบกดสัญญาณเตือนภัย
ท่านก็ร่วมเผ่ากับผมด้วยนะ ถ้าผมหมาท่านก็หมานะท่านอาจจะเป็นจ่าฝูง
และหากเกิดเหตุในที่อยู่อาศัย มีไฟไหม้เพียงเล็กน้อยให้ใช้ถังดับเพลิงควบคุมเพลิงในเบื้องต้น
ถ้านับบรรดาศักดิ์ของบรรดาหมู่หมาด้วยนะ มองคนที่ไปร่วมต่อสู้ว่าเป็นหมาไงนับเป็นตัวแต่ว่าหมาเนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติข้อหนึ่งคือเรื่องความซื่อสัตย์ท่านยังเป็นหมาไม่ได้เลยถ้าเป็นหมาท่านก็เป็นหมาที่ใช้ไม่ได้เอาเพราะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนั้นคือความซื่อสัตย์ระหว่างกันนะเพราะมันแลกชีวิตมันตายได้ตลอดเวลา
สามโทรศัพท์แจ้งเหตุหนึ่งเก้าเก้าในกรณีเกิดเหตุไฟไหม้ระดับรุนแรง และมีพื้นที่กว้าง ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ในบ้านเรือนในชุมชนหรือในสำนักงานเตรียมอพยพออกจากพื้นที่เกิดเพลิงไหม้ทันที
หลายวันที่ผ่านมาคงจะจำได้ว่าผมว่ามันมีดีลหนึ่ง
สี่ให้หมอบคลานต่ำหรือย่อตัวใกล้กับระดับพื้นมากที่สุด
ที่นายกทักษิณบอกไม่ต้องออกกฎหมายไม่เกียเสียพลังประชารัฐไม่ใช้พรรคเพื่อไทยแล้วก็อุ๊งอิ๊งจะเป็นคนแถลงเองข้อเท็จจริงบางประการที่ผมได้ยินมาเนี่ยนะ
เนื่องจากอากาศบริสุทธิ์อยู่เหนือระดับพื้นไม่เกินหนึ่งฟุต อพยพไปสู่ประตูทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุด
ว่ามีการดิวพิเศษซึ่งเป็นดิวที่ไม่สมควรจะเป็นดิวที่ไม่มีวันที่จะเป็นไปได้
ห้า หากไฟไหม้เสื้อผ้าให้กลิ้งตัวกับพื้น กรณีไฟลุกลามติดเสื้อผ้าให้รีบถอดเสื้อผ้าแล้วใช้วิธีนอน
และไม่สมควรจะดิว ครั้งนี้จะลักๆของจริง
โทษครับที่นี่ไส้กรอกยังไง
ราบกับพื้นและกลิ้ง
เป็นจ่าเผ่า
หมายถึง
ตัวไปมาให้ไฟดับ
ท่านก็ร่วมเผ่ากับผมด้วย
อย่าวิ่งเด็ดขาดเพราะไฟจะลุกลามเร็วขึ้น
ถ้าผมหมาท่านก็หมา ท่านอาจจะเป็นจ่าฝูงถ้านับบรรดาศักดิ์ของบรรดาหมู่หมาด้วย
สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้
มองคนที่ไปร่วมต่อสู้ว่าเป็นหมา
ห้ามใช้ลิฟต์
นับ